ไผเอาเป็นเมีย มีบ่าวสำน้อยมาเฟีย มาแล้วก็ไป ขอเสียงผู้สิถือเลขแน่ ขอเสียงผู้บ่ท่านได้จ่ายค่าเลขแน่
ออกมาแบบนี้คือคนหลายแต่บ้าน
เอาเอาไปใส่ละว่าหันย้ายว่าสิมาหาพระเอก
พระเอกไหน
พระเอกหนังแหม่
พระเอกหนัง
เอาว่านึงหันก็ยืนอยู่นี่
ไปแล้วไปแล้วเขาบอกไปแจ้งขาแล้ว
ยายสามมาจากไหนจากมาเมืองพระเอกคือย้ายบ่
พอแล้วก่อยก็เป็นนางเอกเนาะก่อยก็เป็นนางเอกนะ
โอ้ย
ผู้ใดถามหาพระเอก
โอ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับผมพระเอกครับ
โอ้นี่บ่พระเอก
เขาแจ้งขามาแล้ว
พระเอกรุ่นนี้ไปใบแล้วมันสิบ่เปื่อยซะบ่
มันบ่เปียนี่แหละที่มาของออแตก
ฮะ
ที่มาของออแตก
ใครอ้อ
เออ นั่นแหละแต่กี้ผมเป็นหมอลำครูบาอาจารย์เพิ่นสอนไว้ผมมาประพฤติปฏิบัติตาม
ลบลูกคู่บาอาจารย์
ลบหลู่ครูบาอาจารย์
แนวว่าหามเฮ็ดกะฮะกลับไปเฮ็ด
และหมอลำเพลินมาถึงบ้าน
มาได้เบิ่งหลายอย่างอยู่
และหมอลำเพลินมาถึงบ้าน เอาเบาหวานมาฝากแม่ โอ้ย หมอลำเพลินแท้ๆเบาหวานแท้แม่นความดัน
โอ้ยเดี๋ยว
ตายได้ไหม
โอ้ย พี่หาตัวใดโดนใจให้เว้าเนาะพอเอ้ย
เอาเถอะ
แม่ อันนี้กับแมนนี่นี่ อันนี้กับแมน
ฮะ
นางเอก
ซุ่มลืนคู่ลืนบ่า
เอ่อ
แมนอยู่
ผู้ใดว่าข่อยลื่นคู่ลื่นบ่า
พอนี่ละ
เจ้าเห็นอยู่ใส่
อุ้ยบ่ลืนคู่ลืนบ่ามึงสิเป็นจังสี่ติ
เฮ้ยว่าได้ลืมเด้อภาษาข่อยเจียงว่าหนาโจซื่อๆเหมือนว่า
มันบ่ได้บ้าแต่ตัวนี้ดอก
คำว่าเป็นศิษย์ต้องมีคู่
เออ
อย่าลบหลู่คู่บาอาจารย์
คู่ข่อยหลายหลาย
คู่หยังคู่เจ้า
อยู่หน้าข่อยทิพชีไรมีแต่คู่แท้อ่อยต่อย
ผู้ใดบอกกับเราเขอใจเว้าให้ฟังจากบาทเนี่ยนะด้วยนี่แหม่
ครู่บาอาจารย์ที่เขาไปยกอ่อนยกคู่เขาฝากตนเป็นศิษย์เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นนะแหม่
อ๋อ
เออ อันใดมันบ่ดีเพิ่นสิบอกเพิ่นสอน
เหรอ
เออวันนี้คันเขาเพิ่นบอกเพิ่นสอนแล้วเขาบ่พฤติปฏิบัติตาม
เฮ็ดบ่ได้
มันก็เป็นลบหลู่ครูบาอาจารย์
การเฮ็ดตามบ่ได้ที่บ้านนี่
มันก็เป็นคือจังเขาเป็นอยู่สองคนเดี๋ยวนี้แหละ
บอกไหม
เอาเออเดี๋ยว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 
เอา
ว่าสิมาเบิ่ง
มาคือแจคือแดงมาคือแข็งมาคือแจ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นน้ำเขาอยู่ดิ
โอ้อันนี้ต้องเป็นลูกศิษย์จากผู้นี้นี่เขาเหลียงสั้นผู้นี้นี่
ลูกศิษย์ไผ
เมื่อเมื่อนี้คือได้เบิ่งหลายอย่างอยู่มื้อนี้ได้เบิ่งทั้งหมอลำสิมาเบิ่งทั้งหนังได้เบิ่งฮอดลิงบัดนี้
ลูกศิษย์ไผ
ใส่อีกลิงหนึ่ง
ว่าแม่นติ
เจ้าอย่าไปว่าเราคือลิง
แม่นหยังล่ะ
มันเบิดสมัยว่าคือลิงแล้วเออ
คือหยังเอา
เป็ดเทพ
โอ้เป็ดเทียบตัวนี้กินบ่ได้เด้อนี่เด้อ
ไม่ยัง
หนังหยาบแล้ว
กลับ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 
ลาบแซ่บว่าเราเนี่ย
จ้าเออเอาเออเราเด้อแม่เด้อข่อยบ่เห็นไฟแง่ตาข่อย
โอ้
จ้า
อัน
พอโวยครับ
เอามาหลายครับแต่วันที่นี่เอาพักกันเฮ็ดอีหยังอยู่บัดนี้ อุ้ย
วันนี้
น้ำท่วมพ้นบ่เหรอ
บอกนั่งหัวโพดผีหน้าบ่มีหมองอยู่
หมดหรือยังตลกสาวหน่อยหมดหรือยัง
ค่ายอ้อเด้อค่ายอ้อ
เออ
ขายอ้อได้อีก
เออ
ภาพยนตร์ขายอ้อเป็นภาพยนตร์อิหยังก็ล่ะอิงประวัติศาสตร์
แมน
เหรอเออ
แมน เป็นวิถีของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮา
ศิลปินหมอลำทั่วป้าเมียงไทยพออยู่เลยบ่เป็นธรรมดาเดิเอาตั้งแต่ดัง
แมน
ๆ เอาเป็นเจ้าเหลียวเบิ่งอหย่างคอย
โอ้ยจะหมองไหนมีหมองไหนเพิ่นอยากเบิ่งเนาะ
ศิลปินรุ่นบรมคู่กับมี่
แมน
นั่นผู้หนึ่ง
นี่
เอ้า
อุ้ยรุ่นนี้ก็ยังสิไปน้ำเขาได้อยู่ที่นี่
ว่าไปยังไงเนาะบ่เล่นมาได้ยังไง
เป็นยังไง
นี่แหละหัวอ้อมันนั่นน่ะอู้มากก่อนเลยบัดเอาพี่
ฝากไว้กับพี่กับน้องหนังเรื่องค่ายอ้อ
จ้า
นะครับ เริ่มถ่ายทำวันพรุ่งนี้วันแรก
เออ
สิหลังจากนั้นก็สิเก็บรายละเอียดต่างๆ ความมวลความเสื่อนมีเกิดแท้แน่นอน เป็นหนังประวัติศาสตร์ของคนอีสานบ้านเราอีก
ถามพี่น้องดัง
หนึ่งอย่าง
ๆ ตอบพร้อมกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า
สุดยอด
ฮะ
โอ้ยบอกอยู่เพ่งเพ่งอยู่บนมือบนเพ่ง
ขันออกโลงสิไปหรือว่าไป ไปเบิ้งกันเด้อขันออกโลงเด้อ เอาเงินก่อนบาท
โอ้ย
กูยันเขาเอาเขากระเป๋าขึ้น
ไปเด้อ เอ้าเมื่อนี้บ่เป็นธรรมดาเด้ต้องขอบคุณหมามีด้วยเด้
เอามามี
หมามีจากแดนไก่
โอ้
หมามีน้องปอมแปมเหมาโลงเลย
เหมาโล่งเลย
เนี่ยหนังบ่ทันได้ทายอยู่
ขันจะสั่นขอบคุณแบบไม่พัชรีเข่าแถว
ฮะ
เข่าแถว
ฮะ
บอกเขาน้ำมูเด้อ
เออ เอาขอบคุณมาเนี่ยเว่า
มา
เอาเลย
เอายืนตามลำดับความสวยอะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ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 
บอกได้เดียว
บักลามาให้ใหญ่ถามเนี่ยตั้งแต่กี้ก็มีคนพูดน้อยๆคือมึงนี่ล่ะมันซื้อบักใหญ่เป็นตะย่าน
เออ
โตซื้อว่าจังใด
ซื้อยาไปตะเบิง
โอ้โอ้เง่าไปแต่เอาเง่าแม่แต่มาผู้น้อยแท้
น้อยผิดแม่มึงบอก
บอกแล้ว
มึงจะไปหาว่ามันจะไหน เห็นว่ามันจะทำมันมีเจ้าของ เป็นเจ้าของธุรกิจร้านขนมครกคุณได้นั่น
เอาวันนั้นที่
เออ
จะได้ใจวางสั้น
ก็มันเป็นคนแคะ
เห็นว่าทั้งนี้ผู้น้อยผู้น้อยกับไงก็อึ้งอยู่เด้อ
โอ้ย
เอาเดือดร้อนนะบ้านผู้ละคนเดือดร้อนแล้ว
ไม่มันถือพูดออกกันก็มันถือ
งานจังสีมันจะได้ลูกได้เมียน้ำเขาอยู่ติ
โอ้ยมันแต่งงานมาแล้วเธอหนึ่ง
ฮะ
แต่ว่าอยู่กันบ่ได้
เป็นหยังก็อยู่บ่ได้
มือแรกกูจะเว้าสู่ฟัง
เออเออ
บ่ได้หลับได้นอนเลย หลังจากมันแต่งงานคืนแรก ไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ทำไมเหรอทำไมเหรอ
มันก็ธรรมดาละเขาไม่ป่ามันไม่ว่าล่ะเออมันฮึดฮึดฮึดได้ตอนนั้น
เออ บ่บ่แม่น
ไม่เอา
มันขึ้นเตียงบ่ได้
ปีนเตียงอยู่วัดคื
นว่าได้เฮ็ดหยังแกล้งซ้ำ
ว่าว่าไปมาคือสิป่วนเปลี่ยนอยู่เลาะปากเอาว่าเขาหู้จังไง
อย่าบาเด้ออย่าบาเด้อ
เออ
อันนี้ตะกี้ไผว่าสิมีลูกน้อยยางน้ำก้น
อย่านะ
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
อย่านะ
เดี๋ยวนี้ยังมีลูกยางน้ำก้นงอมๆพูดแล้ว
ได้ฮอดลูก
ไป
ซื้อนะโมตัสสะ
กัน ว่า
ผู้นี้มีลูกข่อยบ่เสียปานใดแต่ว่าผู้นี้มีลูกข่อยเสียอยู่ ลูกพ่อ
ลูกท่อ
พอไปใส่แต่น้องอีปอบอีแม่
เห็นว่าน้อยๆกันเพราะแต่ทำยังตับเต้ามันเป็นมีลูกเต็มท้องผุดตัว
เศร้าเศร้าเศร้า
เพราะว่าแต่เพราะว่าแต่ยังตับเต้าแล้วหอดอึ้งหมดแล้ว
เศร้าเว้า เศร้าเว้าเรื่องลูกเรื่องเมียกันได้สู
เออ
อู้มึงสูงกับไผมอด
สูสูกับกูนี่ละ
ฮะ นี่ว่ามันสูงกับกู
เออ
รุ่นพ่อคุณได้เนี่ย
เอาพี่น้องเอ้ยมือนี่นะครับ งานฟรีเป็นวันบวงสรวงภาพยนตร์เรื่องข่ายอ้อพูดอะโปรแกรมมาโอ้ยขึ้นเห็นหนังไงแล้วว่ะ
เออ หัวหน้าโจทุ่มทุนสั่ง
เออ
เบิดโตเลยพี่น้อง เออ อันนี้สิได้บ่ได้สิได้กำไรสิขาดทุนอยู่กับพี่กับน้องเป็นแรงใจสนับสนุน
ไว้บ่มีขาด
แต่ว่า เออ
กูเบิ่งแล้วบ่มีขาด
เจ้ากูกับไผ
ตั้งฮะ
เจ้ากูกับไผ
เอากูก็มึง
นี่ เออ ถ้าเป็นกูกับกู
แน่
เนี่ย
บอกไปอีกแล้วบัดนี้
ว่าแล้วอีปอบนี่ไหม มาเรื่องนี้แล้วขันเรื่องนี้ดัง
เป็นยังไง
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วเฮ็ดอีก
สั่ง สั่งต่ออีกเรื่องหนึ่ง
ค่ายคือกันให้ให้กูว่า
ไอ้หนัง
ค่ายบอกตาแง่
ให้ให้ให้ยายแสดงน้ำนะ
กับความยิ่งใหญ่บนเวทีสาวน้อยเพลงสรรสร้างมาฝากท่านโดย
ไป
จ้า
เฉพาะกับฤดูกาลนี้ครับ